สวัสดีครับ ก็ภาพรวมตลาดนะครับ ก็ของแอดนะครับ แอดก็ได้กับทีมงานนะครับ ก็มีการพัฒนา indicator นะครับ Dreamvalley Beta นะยังอยู่ใน Beta จับการกลับตัวนะครับ จับการกลับตัว ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงยังมันบอกว่า Bitcoin ยังไม่ขึ้นนะครับ Bitcoin ยังไม่ขึ้นนะ อาจจะ Rebound ABC ตรงนี้เป็น Wave 4 หรือเปล่าหรืออะไรนะครับอะไรอีก ครับ ครับ แอดมองเป้าเดิมนะครับ เรียนครับ XRP มองไว้ 0.5 ให้อยากให้เห็นเลข 5 ถึงจะมองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ยังรอดูต่อครับ ตามกันต่อ ETH มีแรงดีดนะช่วงนี้ ข่าวนั่นแหละ ข่าวเมื่อคืนนะครับ ADA <coughs> ADA ลงมาถึง 1.0 นะ <laughs> ตามคลิปก่อน แต่มันยังไม่ถ้วนนะครับ ยังไม่ถ้วน ถ้าจะขึ้น ถ้าจะเป็นการขึ้นที่ดีควรจะมีการ test 1ทีนะครับ ย่อลงมา 1 ที แถว low เนี่ยหรืออาจจะหลุด low นิดนึงอ่ะ จุ่มแล้วขึ้นนะครับ มองแบบนั้น DXY DXY แล้วก็ EUR USD แอดมองว่าจะร่วงนะครับ จะเทหนักนะ ร่วงหรือยังก็เริ่มก้มแล้ว <coughs> USCY ข่าวเมื่อวานน่ะ ข่าวเมื่อวานล้วนๆนะครับ แต่นี่แอดมองว่าจะลง ไม่รู้ว่าจะลงไหมนะครับ บอนด์ยิวทองคำก็ rebound นะครับ rebound ตามคลิปเมื่อวานแอดมองว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น ยังไม่น่าจะขึ้นเร็วขนาดนั้นนะครับ น่าจะต้องอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวต้อง test low นะครับ เช็ค low หนึ่งทีนะครับ หรืออาจจะหลุด low ไปนิดนึงแล้วค่อยดึงกลับมานะครับ CRV มีคนขอ CRV มีคนขอด้วยในคลิปนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ CRV รออีกนิดนึงนะครับ รออีกนิดนึง CRV ลงถึงไหน แต่เริ่มมีสัญญาณซื้อแล้ว แอดมองว่ามันจะ fall นะครับ CRV รอแถวเนี่ย 3.6 เนี่ย หรือไม่ก็ 3.9 เนาะ ดูแค่นี้พอนะครับ CRV เอาแค่นี้พอ ย่อแล้วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ยังไม่ขึ้นจากตรงนี้หรอก ถ้าขึ้นไปก็น่าจะเป็นการ rebound ยังไม่จบแล้วลงต่อนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น LTC ก็ อินดี้กลับตัวเนี่ย ที่บอกการกลับตัวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ false signal ในบางทีนะครับ แต่ก็ถ้ามันขึ้นใน time frame ใหญ่ อย่างเช่น time frame day ก็ถือว่าแม่นอยู่นะ ก็ได้ระยะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวรอ LTC เนี่ย เดี๋ยวรอสัญญาณซื้อขึ้นนะครับ ที่ time frame day เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกัน LTC ส่วนตัว แอดมอง เลข 2 หลักอะ แถวแถว 90 นะครับ 90 ดอลลาร์เนี่ย แถวนี้ <laughs> เอาเป็นว่า LTC แอดมองว่าแตะต่ำกว่าจุดนี้นะครับ แตะต่ำกว่า 104 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลงไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ เดี๋ยวจะช่วงภาคช่วงเย็นเดี๋ยวจะมาดู เดี๋ยวจะดูไอ้อะไรดี ช่วงเย็นจะดูเหรียญมันเยอะ เอาอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวช่วง5 โมงเย็นเดี๋ยวอัปเดตคลิปอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นครับ สวัสดีครับ